กราบสวัสดีครับ วันนี้รายการฮัทถนัดกินนะครับ จะไม่ได้พาไปกินที่ไหนนะ แต่ว่าวันนี้จะพามากินเนี่ย กินที่บ้าน เออ มีห่อหมกเจ้าหนึ่งนะเนี่ย อันนี้มันเป็นห่อหมกใบเหลียง เนื้อปลาเนี่ย เป็นเนื้อปลาทะเลนะครับ คือฮัทลองกินดูแล้วอ่ะ รสชาติมันโอเคมากเลยนะ ฮัทเลยคิดว่าแบบเออ น่าเอามารีวิวอ่ะ พอรู้สึกว่าเออ น่าสนใจก็เลยเอามารีวิวดูนะครับ แต่ก็เดี๋ยวฮัทจะทิ้งลิงก์เพจของร้านเนี่ยไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองมาชิมดูนะ เขาขายเนี่ยเป็นแพ็ค แพ็คหนึ่งจะมีหกชิ้น ราคาสองร้อยบาท แต่มีค่าจัดส่งด้วยนะครับ ก็พอดีฮัทกินไปสองแล้วแหละ ก็เหลือสี่ ก็เลยเอามาลองรีวิวดู ถ้าว่ารสชาติเนี่ยคือเขาอืมมันต่างกับที่อื่นอะว่ารู้สึกว่ารสชาติเขาอะคือมันเข้มข้นดีนะ มีเนื้อมีอะไรเงี้ย คือบางที่อะที่ฮัทเคยกินอะนะ รู้สึกมันมีแป้งมีอะไรมากเนี่ยนี่ดูนะครับ สูตรของเขาเนี่ยที่ฮัทอ่านมานะ มันเป็นสูตรของปักใต้ห่อหมกยี่ห้อนี้นะครับ ก็คือยี่ห้อจังฮู้นะครับ เราพิมพ์ใน Facebook ก็ได้นะครับ ห่อหมกใบเหลียงก็จะขึ้นแล้วนะครับ ก็ถ้าทุกคนว่างๆลองมาชิมดูกันได้นะครับ ถ้าแบบว่าเออ รสชาติก็ดีอ่ะนะรสชาติคือของเขาเนี่ย คือมันเหมาะสำหรับคนไม่ทานเผ็ดนะ คือเผ็ดแบบ ไม่รู้นะ ปกติฮัทก็กินเผ็ดนะ กินเผ็ดแบบจัด ค่อนข้างจัดเนี่ย แต่นี่คือแบบเผ็ดอ่อนๆนะ คือแบบกำลังดีเลย แล้วกินกับใบเหลียงเนี่ย รู้สึกเข้ากันได้มากเลยนะครับแต่ที่ฮัทไปอ่านในเพจเขานะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าซื้อครบหกร้อยเนี่ยเขามีการจัดส่งฟรีด้วย แต่เขาก็มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะครับ ยังไงก็เข้าไปดูในเพจกันได้นะครับ ก็ฮัทขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับ